เด็กหญิง นิยาย
แสนรักแสนชัง บทที่ 19ถวายพระพรอาเหนียง ขออาเหนียงทรงพระเจริญ ร่างน้อยเดินเร็วๆ เข้ามาย่อกายถวายพระพรมารดา สองตาปลายมองไปยังคนที่คุกเข่าอยู่บนพื้น จงใจใช้คำว่าอาเหนียง แทนคำว่าเสด็จแม่ ตอกย้ำให้คนบนพื้นรู้สถานะตัวเอง ก็แค่บุตรจากนางสนม ยังไม่รู้จักประมาณตน เห็นลูกมาแล้วคนเป็นอาเหนียงก็ดีใจ ลุกขึ้นเถอะ เหนียงกำลังว่าจะให้คนไปตามเจ้าอยู่พอดี ขอบพระทัยเพคะ ว่านหวีที่ย่อเข่าอยู่น้อยๆยืดตัวขึ้น แล้วเดินขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์หงส์ร่วมกับมารดา สองมือน้อยๆจับลงบนแขนของมารดา ใบหน้างามเล็กซบลงกับไหล่ผู้ให้กำเนิด อาเหนียงจะเรียกลูกมาทำไมหรือเพคะ ข้าเพิ่งกลับมาจากวังตะวันออก คิดถึงมารดาจึงแวะมาหา มิคาดว่าจะพร้อมหน้า บิดาและมารดาไม่โปรดให้นางและน้องชายใช้คำเรียกขานว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ และไม่ให้แทนตัวเองว่าหม่อมฉัน เพราะทรงเห็นว่าห่างเหิน จึงให้เรียกว่าอาเตียอาเหนียง ให้แทนตัวว่าข้า เหมือนสามัญชน คนอื่นไม่เข้าใจนึกว่านางไม่รู้ความ แท้ที่จริงนางหรือจะไม่รู้ แค่แต้มแรก องค์หญิงสามก็ชนะแล้วสี่กุ้ยเฟยลอบอุทานในใจ ลูกหญิงเพียงคนเดียวของฮองเฮา มักจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้พวกนางอยู่เสมอ ดูเอาเถิด ผู้อื่นมากล่าวโทษตัวเองแท้ๆ แต่องค์หญิงกลับเดินขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์กับมารดาอย่างถือสิทธิ์ มองเผินๆเหมือนเพียงต้องการใกล้ชิดมารดาของตน ทว่าแท้จริงกลับต้องการแสดงอำนาจข่มขวัญผู้อื่นฮ่าฮ่า พวกนางทั้งสี่ แม้มิได้ให้กำเนิดองค์หญิง แต่กลับเอ็นดูตัวร้ายของวังหลวงผู้นี้ยิ่ง ราวกับบุตรในอุทรของตนคนหนึ่ง เสด็จแม่เพคะ หม่อมฉันเลี้ยงอาเป่ามากว่าครึ่งปี จู่ๆมันก็หายไป หาเท่าใดก็หาไม่พบ จนกระทั่งเมื่อวาน ได้ข่าวว่าไม่เหมยเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง จึงได้เดินทางไปดู หวังเพียงต้องการคลายความคิดถึงจากแมวของตนเอง ไม่คิดเลยว่าแมวของน้องสาวจะเป็นอาเป่าของหม่อมฉัน ฮือฮือ หากรู้ว่าการขอคืนจะหมายถึงชีวิต เหลวไหล ว่านหวีตวาดเสียงแหลมสองตาเบิกกว้างอย่างเอาเรื่องก็แค่แมวพลัดหลงมาเมื่อเจ้าอ้างว่าเป็นของเจ้าข้าก็ส่งคืนทันทีไม่ใช่หรือองค์ชายรองเป็นพยานได้จริงอยู่ว่านางพอใจแมวตัวนั้นจึงให้อยู่ในตำหนักแต่เมื่อเหยียนหน้ามาอ้างว่าเป็นแมวของตนแม้ไม่เต็มใจแต่นางก็คืนมิใช่หรืออะไรที่อยากได้นางย่อมต้องแย่งชิงแต่ของที่เป็นของผู้อื่นอยู่ก่อนก็เหมือนน้ำตาลก้อนที่ถูกเลียแล้วนางหรือจะยังต้องการ เจ้าคืนมาเพียงครึ่งชั่วยามมันก็ต้องพิษตายเหยียนหน้าตาแดงก่ำเบิกตาเถียงเสียงแข็งอาเป่าของนางต้องมาตายอย่างไม่ยุติธรรม ข้าคืนเจ้าไปแล้วเมื่อมันตายก็ยังเป็นข้าต้องรับผิดชอบหรือว่านอีก็ไม่น้อยหน้าเถียงกลับไปอย่างไม่ยอมเช่นกันก็แค่แมวตัวหนึ่งเท่านั้นปากก็ว่าอย่างแล้งน้ำใจเช่นนี้ถ้าว่าแท้จริงในใจของนางกลับสงสารสัตว์น้อยในถาดยิ่งเคราะห์กรรมอันใดพาให้มันเป็นไปเช่นนั้นได้เมื่อเช้ายังวิ่งเล่นกินข้าวอย่างอร็ดอร่อยอยู่แท้ๆเหตุใดตอนนี้จึงนอนนิ่งเช่นนั้นไปแล้วเป็นเจ้าอำมหิตเป็นเจ้าวางยามันในวังหลังกว้างใหญ่แห่งนี้มิตรแท้จริงมีเพียงอาเป่าเท่านั้นนางอยู่ร่วมกับอาเป่ามา3 ปีก็มีความสุขดีจนกระทั่งตอนนี้บังอาจเจ้ากล้ากล่าวหาข้าเช่นนี้หรือมือน้อยๆของว่านหวีชี้ด่าคนตรงหน้าหลักฐานอยู่ที่ใดกันหา หงโต้ปล่อยให้เด็กทั้งสองทะเลาะกันเองเพื่อหาดูความจริงเมื่อพอเข้าใจอยู่เลาๆแล้วจึงสั่งให้ยุติ พวกเจ้าสองคนไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาเลยหรืออย่างไรกันเห็นที่นี่เป็นตำหนักของตนเองหรือถึงเสียงดังกันเช่นนี้ หม่อมฉันขออภัยเพคะ ลูกขออภัยเพคะว่านอีและเหยียนหน้ารีบเอ่ยปากทันที เหยียนหน้าแม้เปิ่นกงจะมิใช่มารดาที่ให้กำเนิดเจ้าแต่เจ้าก็ถือว่าเป็นบุตรสาวคนหนึ่งของเปิ่นกง ทั้งเจ้าและเฟิงหลิงต่างเป็นพี่น้องสมควรรักใคร่กลมเกลียวคนเป็นเหนียงโอบลูกสาวของตนพางกล่าวว่าเฟิงหลิงเป็นน้องต้องโอนอ่อนยอมพี่สาวบ้างเหยียนหน้าเป็นพี่เฟิงหลิงเอาแต่ใจเจ้าก็อภัยและเอ็นดูนางให้มากหน่อยดีหรือไม่ ไม่ดีสองพี่น้องต่างมารดาร้องในใจเสียงแหลมเหมือนกันคนน้องสะบัดหน้าหนีจากมารดาของตนพี่สาวเช่นนี้นางไม่เอาเด็ดขาดเรื่องอะไรต้องยอมนางคนเป็นพี่ก้มหน้าต่ำกว่าเดิมไม่ยินยอมเช่นกันน้องสาวสารเลวเช่นนี้นางไม่นับเฟิงหลิงดีอย่างกับผีร้ายยิ่งกว่าใครที่รู้จักให้เอ็นดูให้อภัยคนเช่นนี้อย่างให้นางตายหรืออย่างไร เอาเถิดเอาเถิด ถูกปฏิเสธจากเด็กดื้อทั้งสองคนฮองเฮาก็ได้แต่โบกมือไม่ใส่ใจ เด็กๆทะเลาะกันเป็นธรรมดา วันหน้าคงเข้าใจกันเอง เหยียนหน้า เพคะ เจ้าของนามรับคำ เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เจ้ามีหลักฐานหรือไม่ว่าเฟิงหลิงวางยาแมวตัวนั้น หงโต้ยกชาอุ่นๆขึ้นมาจิบรอคำตอบ สองตาเหลือบไปมองบุตรสาวของตน เห็นเจ้าปลาน้อยเชิดจมูกขึ้นสูง ก็ให้ขำในใจ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ร้ายอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ สมควรเรียกว่าจริงใจ หรือมารดาควรเสียใจแทนพี่สาวทั้งสองคน ที่ไม่เห็นความน่ารักของเจ้าดีหนอ เหยียนหน้ากลืนคำพูดลงท้องทันที แม่นมจางของนางเป็นคนอุ้มอาเป่ากลับมา และเป็นคนบอกนางเองว่าตอนที่อุ้มกลับมานั้น อาเป่าดูอาการไม่ค่อยดี ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ครึ่งชั่วยามหลังจากนั้นจึงตาย ตอนที่มาหาฮองเฮา นางก็ลืมนึกไปว่าต้องหานางกำนันมาให้การแทน ตอนนี้หากนางเอ่ยออกไปว่าเป็นแม่นมรู้เรื่อง สุดท้ายเมื่อมีการสอบสวน จนกระทั่งถึงลงทันทรมานเค้นความจริง นางเกรงว่าแม่นมจะรับไม่ไหว ถึงตอนนั้นแมวก็ต้องเสีย แม่นมก็ยังอาจจะต้องตายเปล่า รีบบอกมาสิเจียเจีย หรือเจ้ากล่าวหาลอยๆ ว่านอีได้ทีจึงเยาะเย้ย วิธีสกรปรกเช่นนี้ก็คิดมาให้ร้ายกันได้ ไม่รู้ว่าความเป็นคนของพี่สาวต่างมารดาคนนี้ต่ำเตี้ยไปถึงขั้นไหน กระทั่งชีวิตสัตว์ก็ยังกล้าเอามาใช้ทำลายชื่อเสียงนาง เอาเถอะเอาเถอะเหยียนหน้าลุกขึ้นได้ ว่านหงโต้เห็นท่าทีของลูกเลี้ยง ก็พอเข้าใจ เหยียนหน้าอายุยังน้อยจึงวู่วาม ไม่ได้เตรียมการมาให้ดีก่อน ดูจากท่าทางทุกข์ร้อนบนใบหน้าน้อย เรื่องแมวถูกวางยา คงไม่ใช่ฝีมือนาง แต่เกรงว่าผู้ที่พูดให้นางเข้าใจว่าเป็นว่านอีทำ คงเป็นคนที่มีความสำคัญในใจเหยียนหน้าไม่น้อย นางจึงไม่กล้าพูดออกมา เพราะหากเป็นบ่าวไพร่กล่าวหาองค์หญิง เมื่อไม่มีหลักฐานแน่นหนา โทษที่ตามมา ย่อมไม่พ้นตายสถานเดียว เมื่อเป็นการเข้าใจผิดกัน เปิ่นกงก็จะไม่เอาโทษ พอดีในตำหนักมีแมวน้อย3ตัว จะยกทั้งหมดให้เจ้าเป็นการปลอบใจ ดีหรือไม่ เหยียนหน้าไร้ทางเลือก ได้แต่ยืนขึ้นก้มหน้ารับคำ ขอพระทัยเพคะ เห็นลูกสาวอ้าปากจะเล่นงานผู้อื่น หงโต้จึงรีบห้ามปราม เฟิงหลิงเป็นน้อง เมื่อพี่สาวเข้าใจแล้ว เจ้าก็ต้องรู้จักอภัยให้ด้วย เข้าใจหรือไม่ เพคะ ว่านหวีจงใจรับคำก่อนจะตาเป็นประกายนึกอะไรขึ้นมาได้ ลูกก็ไม่ติดใจอะไรเมื่อเช้าตอนที่ข้าคืนแมวไปนั้นพี่รองก็อยู่ด้วยจึงกล่าวว่าเสียแมวไปก็ดีแล้ว เพราะพี่รองเพิ่งได้สุนัขหายากจากลามะทิเบตจึงมอบให้ข้าเป็นการปลอบใจเฉินกงกงเอาเสี่ยวเอ้อกับเสี่ยวซานเข้ามาก่อนนี้เจ้าแมวหลงตัวนั้นนางตั้งชื่อว่าเสี่ยวอีไปแล้วเจ้าสองตัวนี้จึงชื่อเจ้าสองกับเจ้าสาม มาแล้วพะยะค่ะเฉินกงกงยิ้มร่ารีบวิ่งไปรับเจ้าสุนัขน้อยทั้งสองตัวเข้ามาในตำหนัก ช่างงดงามยิ่งนักหม่อมฉันไม่เคยเห็นสุนัขที่ไหนน่าเอ็นดูเท่านี้มาก่อนเลยเพคะหลี่กุ้ยเฟยเอ่ยปากออกชมเมื่อมองเห็นสัตว์น้อยที่ถูกอุ้มเข้ามาเป็นสุนัขขนยาวตัวเล็กสีน้ำตาลอ่อนและสีน้ำตาลเข้ม อ้อเป็นซือจื่อนี่เองว่านหงโต้ซึ่งเคยเป็นคนจากโลกอนาคตรู้ทันทีว่าสิ่งที่ถูกนำเข้ามานี้เป็นสุนัขพันธุ์ปักกิ่งที่ชาวจีนเรียกกันว่าซือจือชาวต่างชาติเรียกว่าชิสุเจ้าตัวนี้เป็นสุนัขหายากในอดีตต่อมาจึงนิยมเลี้ยงแต่ภายในวังหลังเท่านั้นวันนี้มีสุนัขซือจือเข้ามาสองตัวหรือนี่จะเป็นการเริ่มวัฒนธรรมซือจือในวังหงโต้ก็ได้แต่คาดเดา อาเหนียงรู้หรือเพคะว่านอีรับเจ้าหมาน้อยมาอุ้มไว้ตัวหนึ่งอีกตัวลองให้พระสนมอุ้มชมดู อาเหนียงพอรู้อยู่บ้างพระหัตถ์ในปลอกเล็บทองลูบบนหัวสุนัขน้อยของลูกสาวปลายตาดูเห็นเหล่าสนมยิ้มแย้มลุกจากเก้าอี้มาอุ้มชมดูสุนัขอีกตัวก็อมยิ้มพอใจ ของหายากเช่นนี้เขายกให้เจ้าได้นับว่าเอ็นดูเจ้าไม่น้อยว่านหวี่ยิ้มกว้างพยักหน้าเห็นด้วยพี่รองดีกับข้ายิ่ง ดีกับนางปีศาจแต่กลับไม่สนใจนางเลยแม้แต่น้อยเหยียนหน้ากำหมัดแน่นสุนัขงดงามขนาดนี้มีถึงสองตัวแต่พี่รองผู้นั้นกลับไม่แม้จะคิดแบ่งให้นางสักตัวกลับมอบทั้งหมดให้หญิงชั่วอะไรคือความยุติธรรมกันหา ตำหนักเหอหนานจิ้นอ๋อง เจ้าว่าเป็นอย่างไรที่นี่ยังขาดอะไรไปอีกหรือไม่หลี่หมิงผายมือชี้ชวนให้คนที่เดินเคียงข้างทอดสายตาชมดูตำหนักใหม่ที่กำลังจะแล้วเสร็จว่านหวีในชุดขี่ม้าสีขาวกวาดสายตาดูรอบๆด้วยสีหน้ารื่นรม อาเตียทรงพระเมตตาประทานตำหนักให้แล้วยังใจดีให้ก่อสร้างตามใจชอบเช่นนี้แล้วยังจะขาดได้อย่างไรเล่าปีนี้พี่ชายทั้งสี่ต่างได้รับพระราชทานตำหนักและเมืองปกครองพี่รองได้ปกครองเมืองเหอหนานตอนนี้จึงได้ชื่อว่าเหอหนานจิ้นอ๋องแล้ว เจ้าว่าไม่ขาดก็ไม่ขาด สองมุมปากขององค์ชายรองยกสูง หากแต่ดวงตากลับไร้ประกาย ตำหนักที่ออกแบบมาอย่างดี ทบทวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีหรือจะขาดเหลืออะไรอีก ยิ่งเสด็จพ่อให้ออกแบบก่อสร้างเองตามใจชอบ ก็ยิ่งต้องระวัง แบบผังต้องดูให้ดี ไม่อาจคล้ายวังหลวง ไม่อาจเหมือนวังตะวันออก ต้องไม่ใหญ่เกินควร ต้องไม่เล็กเกินงาม ต้องไม่ขาดไม่เหลือ นอกวังต้องรบรา ในวังต้องวางแผน ทุกอย่างต้องรอบคอบ ไทจื่อยิ่งระวังตัวเท่าไร เขายิ่งต้องใกล้ชิดองค์หญิงสามให้มากขึ้น กดดันองค์หญิงอีกสองคน ไม่ให้เข้ารวมกลุ่มกับว่านหวี หาไม่ ไทจื่อก็จะยิ่งได้เปรียบ ไปขี่ม้ากันเถอะ คนเป็นน้องชักชวน ยิ้มกว้างออดอ้อน ไปกันพี่รอง ไหนว่าจะสอนข้าอย่างไร เห็นรอยยิ้มงดงามของใบหน้ากระจ่างใสนี้ บางครั้งหลี่หมิงก็ไม่แน่ใจว่านางคิดอะไรในใจ สองตางามเปล่งประกายเปิดเผย รอยยิ้มกว้างขวางไม่ปิดบัง วาจาคำพูดก็อ่อนเยาว์เดาความได้ทว่าลึกๆแล้ว เขาก็อดระแวงไม่ได้ว่าในใจของเด็กคนนี้ซุกซ่อนสิ่งใดอยู่ เจ้าฝึกไปได้ไม่กี่วัน ยังไม่ต้องรีบ ข้ามีงานต้องไปดูสักครู่ เจ้าให้องครักษ์ในตำหนัก ถือเชือกให้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวข้ากลับมาดู เพราะคิดถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าซื่อ หลี่หมิงจึงอยากทิ้งระยะห่างสักครู่ เพื่อกลบเกลื่อนความขยะแขยงในใจ บางครั้งเขาก็เริ่มสับสน ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นนางวิ่งตกลงไปในกับดักของเขา หรือเป็นเขากันแน่ที่กำลังจะตกหลุมเสียเอง ได้ พี่รองรีบมานะ ข้าจะรอ ว่านอีพยักหน้ายินยอมแต่โดยดี เข้าใจว่านางจะเอาแต่ใจตนมากมิได้ เหล่าองค์ชายเมื่อได้ตำหนักส่วนตัวแล้ว ก็เท่ากับการย้ายออก ห่างจากเสด็จพ่อมากขึ้นทุกที สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นไป เพื่อการเปิดเส้นทางให้ไท่จือของห่วงช่างทุกรัชสมัย พี่รอง หลี่หมิงโบกมือให้น้องสาว แล้วเดินกลับไปยังห้องหนังสือ สาวใช้เดินเข้ามาฝนหมึก องค์ชายรองจับพู่กันขึ้นมา ตั้งสมาธิวาดภาพ วันก่อนสั่งให้คนลงมือ วางยาแมวตัวนั้น มิคาดว่าฮองเฮาจะยุติเรื่องลงง่ายๆ ด้วยการสั่งให้ทั้งสองคนไม่เอาความกัน หมายให้ตระกูลลี่ขององค์หญิงรอง เกิดความบาดหมางกับไท่จือ มิคาดจริงๆ มิคาดเลยสักนิด องค์ชายรอง แย่แล้วพะยะค่ะ หลิวกงกงรีบวิ่งเข้ามารายงาน องค์หญิงตกม้าพะยะค่ะ พู่กันในมือคนฟังพลันตกจากมือ สองตาเบิกกว้าง ก่อนจะรีบผุดลุกขึ้นวิ่งออกไปทันที อาการเป็นอย่างไร นางเป็นอะไรมากหรือไม่ ตั้งแต่เกิดมาหลี่หมิงไม่เคยตกใจขนาดนี้มาก่อนเลยสักครั้ง กระทั่งเสียงที่เปล่งออกไปยังแทบไร้เสียง ตอนที่วิ่งไปถึงสนามม้า เฉินกงกงกับเสี่ยวเหมยกำลังร้องอย่างแตกตื่น ร่างเล็กๆที่เอนซบอยู่ในอ้อมแขนของกงกงนั้น ดูซีดเซียว ที่ขมับขวามีเลือดอาบ ชุดขาวที่นางสวมออกมาจากในวังเปื้อนคราบดิน องค์ชายรอง องค์หญิง ไม่หายใจแล้ว เฉินกงกงหน้าขาวราวกับคนตาย บังอาจ ฉีหมิงรีบอังมือเข้าที่จมูกน้องสาว เมื่อสัมผัสไม่ได้ถึงลมหายใจของนาง เขาก็ถึงกับชะงักไปทันที ใบหน้าที่ก่อนนี้เจือโทสะพลันเปลี่ยนสี น้องสาม ภรรยาเจ้าตายอีกแล้วหรือ ไหนเอามือมาให้ข้าลองจับ แล้วจงนอนลงมาลองยาลับ ครบตำรับ ตายแล้วฟื้นตื่นแล้วท้อง น่าลองจริง ตำรับลับสารเลวตื่นแล้วท้อง เก็บไว้ลองเองเถิดเจ้าหมาบ้า ผู้อื่นจะตายยังมาพูดจา ชวนลองยาคิดลวงข้าพาท้องโต ทุยทุยทุย คนผู้หนึ่งส่งเสียงไม่ชอบใจ ก่อนจะถมน้ำในปากออกมา อันไหนก็จืด อันไหนก็ไม่ได้เรื่อง เหล้าไหไหนก็ล้วนแต่เหล้าทั้งนั้น อาจารย์บ่นว่าจืดมา2 เดือนแล้ว คงมิใช่ว่าท่านดื่มจนเลอะเลือนแล้วใช่หรือไม่ อะ อาจารย์ ท่านตีข้าทำไมกัน โดนพัดฟาดหัวดังผึบ เด็กชายจึงร้องโวยวาย หน้าตาบึ้งตึง เจ้าต้านิ้ว นับวันจะยิ่งไม่รู้ความ เจ้าหรือข้าเป็นอาจารย์กันแน่ฮะ พัดในมือของเต้าจี้ตีรัวๆบนหัวน้อยๆของศิษย์ หากยังไม่รู้จักเคารพนอบน้อม ต่อไปนี้ไม่ต้องมาติดตามข้า ปีก่อนมิรู้ว่าเขาไปเมาอีท่าไหน จึงใช้พัดตบเอาฟักลูกหนึ่ง กลายเป็นคนขึ้นมา พอส่างเมา มันก็เอาแต่ร้องฮือฮือ คุกเข่าคารวะเขาเป็นอาจารย์ เขาจนใจยิ่ง จะตบคนเป็นฟักทั้งที่มันร้องไห้ก็ทำไม่ลง สุดท้ายจึงให้มันชื่อต้าหนิว ต้าที่แปลว่าใหญ่ หนิวที่แปลว่าวัว รวมกันแล้ว ชื่อต้าหนิวนี้แปลว่าเจ้าโคตรดื้อ สมตัวมันยิ่ง ดูดูเอาเถอะ ติดตามเขามา1 ปีแล้วสอนไม่จำสั่งไม่ทำ สมกับที่เป็นวัวจริงๆ อาจารย์ ฮือฮือ ศิษย์ผิดไปแล้ว ต้าหนิวย่นคอร้องฮือฮือเสียงดัง โขกหน้าผากกับพื้นปึกปึก ศิษย์ผิดไปแล้ว เจ้าฟักผี เลิกมารยาสาไทย แล้วไปหาเหล้าดีๆมาให้อาจารย์ดื่มได้แล้ว เต้าจี้โบกมือไล่อย่างรำคาญ ขอรับขอรับ รับคำสั่งจากอาจารย์แล้ว ต้าหนิวก็วิ่งหายไปทันที หลวงจีนร่างผอมเหล่ตามมองตามก้นลูกศิษย์ แล้วก็ได้แต่ส่ายหัว ร้องฮือฮือแต่กลับไม่มีน้ำตาสักหยดเป็นมันไม่สำนึกหรือเป็นเพราะเดิมทีฟักเขียวไม่มีน้ำมากพอจะร้องไห้เป็นกันแน่เต้าจี้บ่นพลางนั่งยองๆใต้ร่มไม้โบกพัดผุๆในมือไปมาระหว่างรอเจ้าต้าหนิวไปหาเหล้าก็นั่งฟังเสียงชาวบ้านที่พูดคุยกันอยู่ในระยะไกลไปด้วย องค์หญิงสามตกม้าจนป่านนี้ยังไม่ฟื้น โอ้ยเจ้าไม่รู้อะไรตอนแรกข้าได้ยินว่าองค์หญิงทรงหมดลมแล้วด้วยซ้ำยังเคราะห์ดีที่หมอหลวงพบว่านางยังเหลือชีพจรอ่อนๆองค์หญิงไปขี่ม้ากับองค์ชายรองแล้วเกิดเรื่องข้าได้ยินว่าทันทีที่องค์ชายรองรู้ว่าองค์หญิงหมดลมในตอนแรกนั้นทรงกริ้วมากสั่งตัดหัวองครักษ์ตลอดจนนางกำนัลขันทีที่อยู่ในบริเวณคอกม้าทั้งหมดทันทีฝ่าบาทก็ทรงพิโรธสั่งโบยองค์ชายรองที่ละเลยองค์หญิงถึง30ไม้ จนป่านนี้องค์หญิงก็ยังไม่ฟื้นหวงช่างทรงมีคำสั่งให้ติดประกาศเชิญหมอหลวงจากทุกแคว้นใครก็ตามที่สามารถทำให้องค์หญิงสามฟื้นขึ้นมาได้จะมอบรางวัลให้อย่างงาม เฮ้อกรรมอะไรเช่นนี้แค่เด็กนอนไม่ฟื้นคนหนึ่งพาคนเดือดร้อนล้มตายขนาดนี้เชียวหรือ บาปกรรมบาปกรรมจริงๆรางวัลหรือเฮ้อรางวัลสุราดีๆเหล้าหวานๆของชั้นเลิศล้วนอยู่ในวังมิใช่หรือคิดได้เช่นนั้นเท้าขวาของเต้าจี้ก็ถีบพื้นรัวเร็วท่านเจ้าที่ท่านเจ้าที่เรียกหาเจ้าที่เจ้าที่ก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเป็นบุรุษรูปร่างผอมสูงหน้าตาขาวสะอาดราวบัณฑิตหนุ่ม เกาเจ๋อยินดีที่ได้พบท่านพุทธเดินดิน พุทธเดินดินเดินดมอะไรกันเล่าข้าเป็นมนุษย์เหม็นเน่าคนหนึ่งเท่านั้นท่านอย่าเรียกซีซัวเต้าจี้ทำหน้าไม่พอใจหากแต่ก็รีบเดินไปหาเจ้าที่อย่างร้อนใจ นี่ท่านเจ้าที่ข้าว่าจะถามเจ้าเรื่ององค์หญิงสามอะไรนี่หน่อยมันเป็นยังไงทำไมถึงไม่ฟื้นมนุษย์ธรรมดาโดนหมอเอาเข็มแทงเอายาใส่ปากหากไม่ถึงที่ตายอย่างไรก็ฟื้นนี่ถึงขั้นประกาศหาหมอทั่วแคว้นมิประหลาดไปหน่อยหรือเกาเจ๋อได้ฟังคำถามจึงเอ่ยปากตอบ อ๋อที่แท้ก็เป็นเรื่องนี้เองคืออย่างนี้ท่านพุทธเอ้ยท่านเต้าจี้เรื่องนี้มีเงื่อนงำจริงๆอย่างที่ท่านสงสัยองค์หญิงสามผู้นี้มีนามว่าตี้เฟิงหลิงหลายปีก่อนไปล่วงเกินเซียนคู่หนึ่งเข้าจึงถูกสะบั้นจิตออกไป มนุษย์มี3จิต7วิญญาณ1จิตของนางล่องลอยหายไปเหลือเพียง2จิตในร่างตัวนางขาดสมดุลทนมาได้ถึง2 ปีที่สุดก็ร่างดับพัดตกจากหลังม้าคนไม่รู้ก็เข้าใจว่านางได้รับการกระทบกระเทือนแท้ที่จริงแล้วเป็นเพราะจิตไม่สมบูรณ์คนได้ฟังคำตอบพยักหน้าที อ้อถ้าเป็นเช่นนี้หากหาจิตนางไม่พบต่อให้ปลุกนางให้ฟื้นขึ้นมาได้ไม่ช้านางหนูคนนั้นก็จะต้องเสียสติกลายเป็นบ้าใช่หรือไม่ ใช่ใช่ท่านเจ้าที่เห็นตามนั้น2 เดือนมานี่พวกหมอก็ลองยาไปหลายขนาดพวกนักพรตที่พอมีความสามารถบ้างเท่านั้นที่พอจะรู้สาเหตุจึงพากันเดินหาจิตขององค์หญิงกันให้วุ่นไปทั้งแคว้นแต่ก็ไม่พบธรรมดาคนตกใจจิตก็ตกหล่นทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายครั้นพอตั้งของอร่อยๆแล้วเรียกให้กลับมามันก็กลับมาแล้วจิตขององค์หญิงเองแม้ถูกสะบั้นแต่โดยปกติแล้วเมื่อมันไม่ได้ตกหล่นไปมันก็ต้องอยู่ข้างๆร่างของตนเฝ้าไว้เพื่อรอโอกาสกลับเข้ารวมกับจิตสองจิตที่เหลือแต่นี่ดวงจิตดวงนั้นกลับหายไปจากแคว้นเต้าจี้ฟังแล้วรู้สึกคุ้นๆคล้ายๆว่าเคยได้ยินเรื่องพวกนี้จากที่ไหนใครสักคนไปล่วงเกินเซียนถูกสะบั้นจิตแล้วหายไปเลยอย่างนั้นหรือ ข้าเคยได้ยินที่ไหนกันเนาะ ฟังดูคุ้นๆอยู่ว่าไหมเหมือนเคยได้ยินจริงๆใช่หรือไม่
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ